ทนายวัดกมลวงวัดบัญชีรายชื่อผู้แทนรัษฎรพักก้าวไกลค่ะวันนี้ท่านจะมาอภิปรายร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะฉบับที่พศออซึ่งท่านและคณะพรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอค่ะช่วงแรกนี้ท่านก็คงต้องอ่านหลักการตามลายลักษณ์อักษรน,นะคะที่ท่านได้นำเสนอหลักการไปนะคะ ซื้อร่างพระราชบัญญัติค่ะร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศหลักการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ดังต่อไปนี้ 1. ให้ชายหญิงหรือบุคคลสองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกันสามารถมั่น สมรสกันได้ตามกฎหมายเป็นคู่มั่นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายโดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ5ลักษณะ1หมวด1และหมวด2มาตรา 1435มาตรา1437มาตรา1439มาตรา1440มาตรา1441มาตรา1442มาตรา1443มาตรา1444โทษนะคะ ถอนคะ่ะมาตรา1445มาตรา1446มาตรา1447ทับ1มาตรา1448มาตรา1449มาตรา1450มาตรา1452มาตรา1458และมาตรา1460 2 หมวด 3. ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภริยาโดยแก้ไขเพิ่มเติมหมวด3ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสเพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติมและยังกำหนดให้ตัดคำว่าสามีและภริยาและให้เพิ่มคำว่าคู่สมรสในบบบหนึ่งหลักทั่วไปลักลักษณะสองบุคคลส่วนสาม ภูมิลำนาวมาตรา43และลักษณะ6อายุความหมวดหนึ่งบทเบ็ดเสร็จทั่วไปมาตรา193ทับ22เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขในหมวดนี้ 3. ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสซึ่งซึ่งบุคคลสองคนสมรสกันให้มีสิทธิ และหน้าที่และความคุ้มครองตามกฎหมายโดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ5ลักษณะ1หมวด3มาตรา1461มาตรา1462และมาตรา1463 4หมวด4ทรัพย์สินระหว่างสามีภริยา โดยแก้ไขเพิ่มเติมเป็นหมวด4ทรัพย์สินระหว่างคู่สมรสเพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติม 5. สิทธิและหน้าที่ของคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายจัดการทรัพย์สินและหนี้สินร่วมกันโดยแก้ไขเพิ่มเติมแบบหลักษณะ1นหมวดสมาตรา1.4.6.5 มาตรา1 4ึ่งสี่หมาตรา1 4ึ่งสี่เจ็ดศูนมาตราหนึ่มาตรา1 4ึ่งสี่มาตรา1 4ึ่งสี่เจ็ดหกทับหมาตรา1 4ึ่งสี่เจ็ดเจ็ดมาตราหนึ่มาตรา1 4ึ่งสี่แปดหนมาตรา1นึ่งสี่แปดสมาตราหนึ่มาตราหนึ่มาตราหนึ่ทับหมาตรา หนึ่ง uh, สี่เอ่อ1485มาตรา1 4 8 6มาตรา1487มาตรา148 8มาตรา1 4 8 9มาตรา1490มาตรา1491มาตรา1492มาตรา1492ทัและมาตรา1493 6 การสิ้นสุดการสมรสการเพิกถอนการสมรสการอย่าขาดจากการสมรสการจัดการทรัพย์สินหลังสิ้นสุดการสมรสการเรียกค่าทดแทนค่าอุปการะเลี้ยงดูหลังสิ้นสุดการสมรสโดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ5ลักษณะ1หมวด5ถึงหมวด6 มาตรา1498มาตรา1499มาตรา1504มาตรา1508มาตรา1515 15, มาตรา1516มาตรา1517 มาตรา1520มาตรา1522มาตรา1523มาตรา1530มาตรา1532และมาตรา1533และแก้ไขลักษณะสองหมวดสามความปกครองมาตรา1598 ทับหนมาตราหนึ่งหแทับหนและลักษณะ3ค่าอุปการะเลี้ยงดูมาตราหนึ่งห้ทับสามเจ็ดให้คู่สมรสซึ่งเป็นเพศเดียวกันซึ่งจดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพง่งและพาณิชย์สามารถรับคู่ยาว เป็นบุตรบุญธรรมร่วมกันได้และให้มีสิทธิและหน้าที่ระหว่างคู่สมรสด้วยกันและระหว่างบิดามารดาและบุตรแล้วแต่กรณีตามที่บรรดากฎหมายกฎกระทรวงและระเบียบใดที่บัญญัติให้สิทธิและหน้าที่แก่สามีภรรยาหรือสามีหรือภริยาหรือคู่สมรส หรือบิดามานดาหรือบิดาหรือมารดาแล้วแต่กรณีทั้งนี้การจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมตามมาตรานี้ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวงเพิ่มเติมมาตรา1 1598ทับ42 8ให้กรณีที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นผู้ฆ่าคู่สมรสที่เป็นผู้ฆ่านะคะฆ่าฆ่าสมรสของตนเป็นผู้ถูกจำกัดเป็นเป็นผู้ถูกกำจัดมิให้เป็นผู้รับม,มรดกเป็นผู้ไม่สมควรได้รับมรดกมาตรา1น0 6งหวงเล็บสาม คู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายหรือคู่สมรสที่ร้างกาันหรือแยกทางการโดยไม่ได้หย่าร้างจากการไม่ได้หย่าร้างขาดจากกันตามกฎหมายเป็นทายาทโดยชอบธรรมมีสิทธิ์ในการรับมรดกของคู่สมรสอีกฝ่ายที่เสียชีวิตมาตรา1625วงเล็บ1และมาตรา1 6 8 8 เหตุผลเนื่องจากบทบัญญัติในประมวลแพ่งและพาณิชย์หลายมาตรานั้นขัดต่อบทบัญญัติในรัฐธรรมนูนแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2,560มาตรา27วรรค3ซึ่งเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องเพศโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบัญญัติซึ่งปรากฏในบับ5แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งขัด อ่อการดำรงอยู่ของกลุ่มบุคคลผู้มีความหลากหลายถึงเพศจึงเสนอให้แก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดให้บุคคลทุกคนสามได้รับการรับรองสิทธิ์ต่างๆเช่นสิทธิ์ในเรื่องการมั่นสิทธิ์ในการจดทะเบียนสมรสสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินของคู่สมรสสิทธิ์ในการเป็นทายาทโดยชอบธรรมการรับบุตรบุญธรรมและการรับมรดกจากคู่สมรส ซึ่งการแก้ไขนี้จะทำให้สิทธิบุคคลผู้มีบุคคลทุกคนเกิดมามีความเท่าเทียมและได้รับการรับรองและคุ้มครองทางกฎหมายสอดคล้องกับหลักความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายและหลักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จึงจำเป็นต้องตาพระราชบัญญัติฉบับนี้ท่านประธานคะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหลักการนะคะแล้วก็เป็นเหตุผลนะคะก็ท่านอยากสิ่งที่ท่านจะอภิปรายต่อจากนี้ไปค่ะก็อยากจะฝากถึงผู้แทนราษฎรทุกท่านที่อยู่ในสภาแห่งนี้นะคะว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยเป็นเรื่องเรียบง่ายนะคะของมนุษย์ทุกคนที่เราทุกคนในสังคมนั้นเข้าใจกันดีอยู่แล้ว นะคะคือการที่ชายหญิงทั่วไปเนี่ยตัดสินใจสร้างครอบครัวแล้วก็ตัดสินใจที่จะจดทะเบียนสมรสและใช้ชีวิตร่วมกันโดยมีบทบาทและหน้าที่มีสิทธิ์มีศักิ์ศีและสวัสดิการเป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกท่านในที่นี้เข้าใจเป็นอย่างดีค่ะแต่ในสิ่งที่เรียบง่ายนี้เองนะคะกลุ่มบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ กลับไม่มีสิทธิขั้นพื้นฐานเหล่านี้ค่ะสิทธิในการประกอบตั้งครอบครัวไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ทำให้การก่อตั้งครอบครัวของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้นพวกเราไม่มีสิทธิไม่มีศักสีและไม่มีสวัสดิการค่ะกฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างที่เข้าใจกันในภาษาออนไลน์หรือ ในกฎหมายที่คนพูดกันนะคะมันไม่ได้เป็นการเรียกร้องในสิ่งที่มากกว่าผู้อื่นนะคะแต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือกลุ่ม LGBT เนี่ยเรากำลังบอกกับท่านผู้มีอำนาจว่าสิทธิในการก่อตั้งครอบครัวนี้พวกท่านพลาดพวกเราไปและสิทธิในการตั้งครอบครัวนี้นะคะ ป็นสิทธิที่เราทุกคนต้องมีอยู่แล้วคะ่ะท่านประธานขออภัค่ะในต่างประเทศนะคะก็มีการคุ้มครองสิทธิบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศคะ่ะมีการรับรองไว้ในพันธกรณีสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่ไทยก็ได้เข้าไปเป็นภาคี การรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยหลักการของสิทธิมนุษยชนรวมถึงกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองการแก้ไขประมวลแพง่งพาณิชย์ครั้งนี้นะคะให้ชายหญิงนั้นสมเปลี่ยนจากคำว่าชายหญิงเป็นบุคคลบุคคลน,นั้นเป็นใจความสำคัญค่ะท่านประธานเพราะนี้คือ หลักการของที่สอดคล้องกับหลักการยอกยาการตานะคะที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนว่าการบัญญัติกฎหมายนั้นจะต้องคำนึงถึงเรื่องเพศสภาพเพศวิธีและอัตลักษณ์ทางเพศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านคะถ้าท่านหยิบหนังสือเล่มนี้นะคะท่านหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านเปิดไปท่านจะเห็นว่า ตั้งแต่2,544นะคะประเทศราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ค่ะราชอาณาจักรเบลเจียมแคนาดาไล่ลงมาราชอาณาจักรสเปนนะคะสนกระทั่งผ่านมา3หน้าค่ะท่านประธานปี2,562สาธารณรัฐคอสตาริกาและล่าสุดนะคะ สวิสเซอร์แลนด์นะคะในปี2,565ก็มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วปัจจุบันนี้มีกว่า30ประเทศทั่วโลกคะ่ะท่านประธานเราอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่าบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้นมีปัญหาอะไรบ้างในขณะที่พวกเขาจดทะเบียนสมรสกันไม่ได้นะคะก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างก็มีเสรีภาพท่านยืนอยู่ในที่นี้ มาพูดเดินไปมาแล้วก็ทุกคนก็คิดว่า LGBT ก็มีสิทธิเท่าเทียมแล้วนี่เราจะไม่นึกถึงกฎหมายค่ะเมื่อวิกฤตในชีวิตยังไม่มาถึงนะบางช่วงเวลานะคัะก็ให้กำลังใจนะครับอย่าร้องไห้ครับค่ะค่ะบางช่วงเวลานะคะเป็นเ,เวลาของการชี้เป็นชี้ตายนะคะ ในฐานะผู้แทนราษฎรนะคะท่านขออนุญาตอ้างอิงนะคะคำพูดของประชาชนที่เป็นปวงชนชาวไทยนะคะก็คือคุณพวงเพชรแห่งคมและคุณเพิ่มทรัพย์แซอึ้งคู่รักหญิงรักหญิงซึ่งอยู่กันมานาน13ปีนะคะเขาได้พูดนะคะต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อทั้งสองท่านนะคะเขาบอกว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยมันอยู่ในวิกฤต ชีวิตเมื broken, so ่อเราต้องการมีทางออกกับท่านประธานเขาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันแต่เมื่อเขาป่วยไข้และการเส็นยินยอมในการรักษานั้นกระทำแทนกันไม่ได้การทำประกันชีวิตนะฮะก็ต้องระบุคนที่มีทะเบียนสมรสหรือคนที่มีเลือดเนื้อเชื้อไข่เกี่ยวดองกันก็ไม่สามารถทำได้ไม่สามารถระบุผู้รับประโยชน์ได้ เวลาซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือจะการกู้ซื้อบ้านก็ไม่สามารถกระทําได้หรือถ้าซื้อแล้วก็ไม่สามารถครองสินทรัพย์นั้นในฐานะคู่สมรสได้หรือการซื้อบ้านกรรมสิทธิ์คนเดียวและเมื่อความรักเปลี่ยนแปลงน,นะคะคู่สมรสอีกฝ่ายก็อาจจะเป็นคนที่เสียเปรียบ และสิ่งหนึ่งที่คู่รักผู้มีความหลากหลายทางเพศเป็นกังวลมากนะคะก็คือการสร้างทรัพย์สินร่วมกันจํานวนมากสร้างเหนือสร้างตัวสร้างครอบครัวอันเป็นที่รักของเขาแต่เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไปทรัพย์สินที่หามาก็จะไม่ได้ตกไปสู่คนที่เขารักอย่างที่เขาต้องการด้านสวัสดิการสังคมจนถึงนโยบายองค์กรที่ทํางานครอบครัวคู่รักของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ก็ไม่เท่ากับคนอื่นค่ะเพราะบางองค์กรนะคะท่านประธานมีนโยบายาช่วยเหลือด้านค่าเล่าเรียนบุตรนโยบายในด้านการสนับสนุนค่ารักษาพยาบาลของคู่สมรสแต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องของบุคคลมากกว่ารวมถึงสวัสดิการของรัฐด้วยค่ะท่านประธานท่านจะยกตัวอย่างนะคะท่านขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณมิกกี้ ซึ่งเป็นข่าวดังนะคะซึ่งหลายๆท่านก็อาจที่จะได้อ่านผ่านตานะคะเป็นครูสาวราชการหญิงข้ามเพศที่ชื่อมิกกี้ใช้ชีวิตกับคู่รักของเขามาเป็นเวลานานนะคะและคู่รักของเขาก็ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายนะฮะก็ไม่สามารถเบิกค่ารักษาจากราชการได้นะคะนี่คือสิ่งที่ไม่เท่าเทียมนะคะ ท่านเข้าใจว่าเราวัดคุณค่าความรักไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราไม่แก้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นั่นหมายถึงว่ารัฐไทยไม่ได้ให้คุณค่าความรักของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะจากข้อมูลของ LGBT Capital นะคะแล้วก็ข้อมูลของกลุงเทศธุรกิจนะคะเราระบุไว้ว่ากลุ่มประชากร LGBT นะคะหรือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศมี4ล้านคนและ เป็นการคาดคะเนที่เราอาจจะมีถึงเล้านคนในประเทศค่ะนี่คือการรอคอยเป็นกฎหมายที่คนรอคอยเป็นจำนวนมากที่วันนี้เขายังถูกพรากสิทธิขั้นพื้นฐานไปวันนี้นะคะท่านก็อยากจะบอกว่าเราถึงเวลาที่การเมืองต้องก้าวหน้าก้าวไกลค่ะเรายังมีกฎหมายในระบบสองเพศที่ไม่เอื้อต่อการดำเนินชีวิต ในประเด็นของความหลากหลายทางเพศในเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศในเรื่องรสนิยมทางเพศที่ยังถูกเลือกปฏิบัติสิ่งเหล่านี้คือสิทธิขั้นพื้นฐานของคนทุกคนในโลกใบนี้นะคะที่เราจะดำเนินชีวิตตามที่เราต้องการการสร้างครอบครัวนะคะของชายและหญิงทั่วไปนะคะก็คือการสืบสายโลหิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุตรแล้วก็มรดกนะคะ แต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะสร้างครอบครัวด้วยสายสัมพันธ์คะ่ะท่านประธานและนี่คือรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะฮะท่านคิดว่าเราทุกคนเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราจะเข้าถึงปรัชญาของความรักได้ยังไงท่านคิดว่ากฎหมายฉบับนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของการให้นะคะอย่างไม่มีเงื่อนไขคะ่ะท่านประธาน ทิ้งทายนิดนึงค่ะท่านประธานนี่คือช่วงเวลาสำคัญของเรากทุกคนในผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะคะที่เราจะใช้อำนาจนะคะที่มาจากปวงชนชาวไทยที่เลือกทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านที่เรามานั่งเป็นปากเป็นเสียงให้กับพวกเขามาพูดคำพูดของพวกเขาให้บันทึกอยู่ในสภาและช่วงเวลานี้ค่ะเราสามารถใช้อำนาจที่เรามีอยู่ในมือ กดโหวตนะคะกดโหวตให้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะผ่านเข้าสู่วาระหนึ่งตั้งคณะกรรมการศึกษานะคะท่านเข้าใจว่า,ารัฐมนตรีอาจจะมีความกังวลแต่ท่านคะเราสามารถทำงานร่วมกันได้ในคณะกรรมิการซึ่งก็เป็นเรื่องที่ศึกษาอยู่แล้วนะคะและกฎหมายฉบับนี้มีความสำคัญต่อกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศมากๆกนะคะเพราะฉะนั้น ทิ้งท้ายนี้จึงจากจะฝากให้ทุกท่านได้พิจารณาด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ